น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่เอียงไปแล้วไม่รักมันเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสอนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอา จริง ก็แค่ฟังปลอบใจห้ามมันไหลดิ่ง ไปทวินเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยบ่เฮาบ่ซอยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักบนปีมองมนหัวคมชมความรักชั่วข้างให้จอยถอยใจแล้วสองคนตัวเก่งเมื่อถอยอย่างเต็มใจวนมนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากผวังรักและช่างก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตมและนั่งทนเอาไว้ถึงตมนั่งทนเอาไว้หากไผนะก็บัวผู้ชายแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรักความจริงหญิงที่เดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่อึดไว้แค่เขาคนอกตมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลละนะไอ้บ่สู้เมื่อเต็มห้องละที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลองเจอ
สามเพลงแล้ว
พี่น้องคะ น้อง ตื้นตันใจบ่คิดว่าจะมีมื้อนี้
ตื้นตันใจครับตื้นตันใจ ตอนนี้
บอกกับพี่น้องเฮาแน่จ้าบอโจ
เพลงก็ยังติดมาแรงอยู่
บอกกับพี่น้องเฮาสุขุสุขคนแน่จ้ะขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะหายาไม่มา
เอาไม้ให้พ่อแน่ลูก
ทำละไม่นะ
ยิ้มดีหลายยิ้มพี่น้องมาหาพุ่นนะพี่น้องมาต้อนนำลูก
ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ นะครับพ่อลุงแม่ป้านะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ หลายคนมาถามตั้งแต่เช้านะครับมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งนะครับ ถือว่ามื้อนี้ลูกหลานนะครับสำเร็จ